เฝ้าไม่ห่างเลย แม่มันเฝ้าไม่ห่างเลย ตายไหมวันก่อนเห็นตากแดดเหมือนตาย เอ้าไม่ตายครับไม่ตาย คิดว่าตายวันก่อนเห็นคอพับคออ่อน แดดแรงๆอ๋อมันออกใหม่ๆมันยังตัวแดงๆอยู่นี่เริ่มมีปีกแล้วครับเริ่มมีขนแล้ว คิดว่าตายไม่ตายนะโอ้ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะที่ลูกไม่ตาย พอมีใครมาใกล้รังมันก็จะส่งเสียง วันก่อนนึกว่าลูกมันตายเห็นตัวแดงๆ คิดว่าแดดเผาจนแดง ไม่ตายครับ แม่มันมาเฝ้าอยู่นะครับ พอมีใครเดินมาใกล้รังก็จะส่งเสียง นกกางเขน มีลูก2ตัว อู้ โชคดีครับ รอดครับรอด ตอนแรกคิดว่า มันออกจากไข่มาแล้วมันตายเพราะมันตัวแดงๆครับแดดร้อน นึกว่ามันไม่รอด ดีใจกับแม่นกด้วยครับลูกรอดทั้ง2ตัว ไปไหนละ พ่อแม่มันไปไหนละ ดีใจด้วย รอดครับทั้ง2ตัวเลย เริ่มมีขนแล้ว ตอนแรกเห็นออกมาตัวแดงๆคอพับ คิดว่ามันตายคารัง